สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักของคุณครูก๊อตทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ เป็นสัปดาห์ที่เก้านะครับของ กิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบของ On Demand นะครับในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่เก้าแล้วที่เราพบเจอกันนะครับขอชื่นชมลูกๆนักเรียนหลายๆคนนะครับที่ส่งงานคุณครูก๊อตได้ครบทุกงานเลยนะแต่สำหรับลูกๆที่ยังไม่ได้ส่งก็ให้เร่งรีบฝึกฝนนะครับแล้วก็อัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูก๊อตนะครับในวันนี้นะครับลูกเรายัง จะอยู่กับนะครับหน่วยการเรียนรู้เดิมคือหน่วยการเรียนรู้ที่สามดนตรีกับชีวิตนั่นเองนะครับในส่วนของวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไรนั้นนะครับ ช่วงนี้วันนี้ณเวลานี้คุณครูก็มีคุณครูพิเศษนะครับเป็นคุณครูนักศึกษานะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับในสาขาในวิชาเอกดนตรีศึกษานั่นเองนะครับวันนี้คุณครูนักศึกษาจะเป็นผู้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นผู้มาให้ความรู้เพิ่มเติมกับพวกเรานะครับในเรื่องอะไรนะครับและคุณครูชื่ออะไรนะเดี๋ยวไปฟังคุณครูเขาแนะนำตัวแล้วก็พบกับคุณครูได้เลยครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณครูชื่อนายชยพลหน่อคำนะครับ มาจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับวันนี้ ครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง ดนตรีและชีวิตนะครับ เรามาเริ่มเรื่องที่หนึ่งกันเลยนะครับ เพลงประกอบและการละเล่นนะครับ เพลงที่ใช้เล่นในยามว่างหรือใช้เล่นในโอกาสต่างๆนะครับและการเล่นของเด็กไทยมีหลายอย่างเช่นโพงพางซ่อนหาจ้ำจี้เป็นต้นนะครับ นักเรียนจะเห็นรูปด้านล่างนะครับเป็นการละเล่นของเด็กไทยนะครับผม นักเรียนดูได้จากตัวอย่างด้านล่างเลยนะครับ ส่วนครูจะยกตัวอย่างนะครับเป็นการละเล่นของเด็กไทยสมัยเมื่อก่อนนะครับชื่อเพลงลีลีข้าวสารครับผมเชิญ ชมวิดีโอได้เลยนะครับพร้อมกับอ่าน เพลงเนื้อหาเพลงข้างบนได้เลยนะครับ
ลีลีข้าวสารสองขนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลานเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านข้าวข้าวใส่จานพานเอาคนข้างหลังไว้พานเอาคนข้างหลังไว้ลีลีข้าวสาร สองขนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน น คดข้าวใส่จาน พาน้องคนข้างหลังไว้ ต้องผ่านเอาไว้ต้องจับเอาไว้ไม่ให้ไปไหนก็เพราะว่าใจฉันรักเธอมาก เธอมาเป็นคนสุดท้ายจงอย่าหยุดยักถ้าหากไม่รักจะไม่จากกัน รีรีข้าวสาร สองขนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จาน พาน้องคนข้างหลังไว้ ยอมให้จับซะดีดีๆอย่ามีปัญหาก็เดี๋ยวตาหน้าค่อยเล่นกันใหม่ เล่นรีรีข้าวสารได้ออกกำลังกายใช้ความว่องไวไม่งั้นถูกพา รีรีข้าวสารสองขนานข้าวเปลือก เลือกของไปลานเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จานพานเอาคนข้างหลังไว้ พานเอาคนข้างหลังไว้ รีรีข้าวสาร สองขนานข้าวเปลือก เลือกท้องไปลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จาน พานเอาคนข้างหลังไว้
อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับ นักเรียน ได้ดูคลิปวิดีโอไปแหมอยากจะ เล่นเต้นกันเลยทีเดียวนะครับ เพลงก็ไพเราะสนุกสนานเลยนะครับ ก็นักเรียนก็สามารถ เอาไปฝึกเล่นกับเพื่อนๆได้นะครับ ถ้ายามว่าง อ่าส่วนอ่า การละเล่นเพลงที่สองนะครับ ครูก็จะยกตัวอย่าง เช่น เพลงงูกินหางนะครับ ก็จะมี พ่องูกับแม่งูนะครับ พ่องูก็จะพูดว่าแม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน ส่วนแม่งูนะครับก็จะตอบว่า กินน้ำบ่อโศกโยกไปโยกมานะครับ พร้อมกับการอาอาการ ส่ายตัวไปมานะครับ แล้วก็พ่องูก็จะพูดว่า แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนอีกครั้งนะครับ แม่งูก็จะตอบว่า กินน้ำบ่อไหน บ่อหินบินไปมานะครับ แล้วก็พ่องูก็จะพูดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เรามาดู อีกตัวอย่างกันเลยนะครับ เพลง แม่งูกินหาง
แม่งูเอ๋ยเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อโศ กโยกไปก็โยก งูแม่งูอยู่ในรูก็เลื้อยออกมา ลูกงูตามมาเป็นขบวน ลูกงูตามมาเป็นขบวนจงอย่าเรรวน สามัคคีไว้นะ งูงูงูพ่องูจะขอลูกงูไปชื่นชมอุรา แม่งูนั่นไม่ยอม ลูกงูก็ไม่ยอมไม่พูดอ้อมค้อมงูกินหางแล้วนะ แม่งูเอ๋ยเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมา แม่งูเอ๋ยเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมา แม่งูเอ๋ยเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อหินบินไปก็บินมา หุงข้าวกี่หม้อหนึ่งสองสามหม้อขอกินได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ตำน้ำพริกกี่ครกสี่ห้าหกครกขอกินได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ ปลาทูกี่ตัว เจ็ดแปดเก้าตัวขอกินได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ฉันจะไม่เกรงใจกินหัวกินหางกินก้างตลอดตัวกินหัวกินหางกินก้างตลอดตัว งูงูงูแม่งูอยู่ในรูก็เลื้อยออกมา ลูกงูตามมาเป็นขบวน ลูกงูตามมาเป็นขบวนจงอย่าเรรวน สามัคคีไว้นะ งูงูงูพ่องูจะขอลูกงูไปชื่นชมอุราแม่งูนั่นไม่ยอม ลูกงูก็ไม่ยอมไม่พูดอ้อมค้อม งูกินหางแล้วนะ
เป็นไงบ้างครับ งูกินหางแม่อยากจะกินหางงูเลยทีเดียวนะนักเรียนแหม โอเคเราไปต่อกันที่ เพลงที่สามกันเลยนะครับชื่อมอญซ่อนผ้านะครับการละเล่นนั้นจะเป็นยังไงเราไปดูกัน
มอนมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้นู่นไว้ นี่ฉันจะตีก้นเธอมอนมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอมอนมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอมอนมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ มอนมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอมอนมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอมอนมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอมอนมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ มอนมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอมอนมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอมอนมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอมอนมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ
จบไปแล้วนะครับกับมอญซ่อนผ้านะครับ แหมการละเล่นนี้จะได้เราจะได้ออกกำลังกายวิ่งเล่นไล่กันสนุกสนานเลยทีเดียว มามาต่อ นอกจากการละเล่นนะครับจะช่วยให้เด็กๆเนี่ยเกิดความสนุกสนานนะครับ ได้ร้องและได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็การร้องเพลงประกอบการละเล่นเนี่ยยังช่วยเสริมสร้างฝึกให้เด็กๆเนี่ยใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องนะครับ จากการร้องเพลงนะฮะ
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆนะครับกับ ในเรื่องของการละเล่นพื้นบ้านนะครับเหมือนที่คุณครูนักศึกษาได้บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่านอกจากการละเล่นพื้นบ้านเนี่ยนะครับจะช่วยให้เราได้ มีเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินนะในกิจกรรมยามว่างที่เราได้ใช้เวลากับเพื่อนๆเราด้วยนะครับ อีกทั้งมันยังเป็นการฝึกทักษะในการใช้ภาษาไทยนะครับ เพราะว่าในแต่ละกิจกรรมในแต่ละการละเล่นต่างๆ ก็จะมีการร้องเพลงต่างๆนะซึ่งเป็นการใช้ภาษาอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ นอกจากภาษาไทยแล้วเนี่ยนะครับ บางครั้งการละเล่นพื้นบ้านของแต่ละภาคก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับ เด็กๆผู้ที่เล่นนะครับ การละเล่นนั้นๆ ก็จะได้ฝึกทั้งการใช้ภาษาท้องถิ่นของตนเอง ฝึกทั้งการใช้ภาษาไทย ฝึกในเรื่องของการร้องเพลง ฝึกในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายต่างๆ เห็นไหมครับ เป็นประโยชน์แล้วก็มีข้อดีนะครับ ทั้งหมดเลยของเรียกว่าการละเล่นนะครับ เพลงประกอบการละเล่นต่างๆนะครับ ถ้าเป็น ช่วงที่ผ่านมาในเทอมที่แล้วเนี่ยนะครับ พี่ๆที่ขึ้นป สอง ไปแล้วป หนึ่ง ปีที่แล้วนะลูกนะ ก็จะได้ทำกิจกรรมจริงๆ คือได้ได้ฝึกเล่นจริงๆ ได้ฝึกร้องจริงๆเลยที่ครูก๊อตให้พี่ๆเขาได้ทำกิจกรรมนะครับ แต่เนื่องด้วยช่วงนี้นะครับเป็นสถานการณ์โควิดนะจ๊ะ ก็ไม่สามารถที่จะรวมตัวกันเล่นได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะลูกๆอย่าน้อยใจเดี๋ยวนะครับ เมื่อกลับมาเปิดเรียนได้ตามปกติครูก็สัญญาเลยว่าลูกๆทุกคนจะได้เรียนจะได้กลับมาเล่นได้กลับมาร้อง นะครับ ในเรื่องของเพลงประกอบการละเล่นและได้ทดลองเล่นการละเล่นต่างๆ แน่นอนคุณครูก็จะให้เล่นแน่นอนนะอดใจรออีกสักนิดนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ลูกๆก็ฟังเพลงฝึกร้องเพลงประกอบการละเล่นไปก่อนเรื่อยๆ แบบนี้ร้องให้คล่องนะจ๊ะนะครับสำหรับกิจกรรมท้ายบทเรียนวันนี้คุณครูก๊อตมอบหมายให้ลูกๆคนที่ยังไม่ได้ทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ทั้ง สี่ กิจกรรมของคุณครูก๊อตในระดับชั้นป หนึ่ง นะจ๊ะทำส่งด้วยนะครับ ในกิจกรรมที่หนึ่งเดี๋ยวจะย้อนกิจกรรมให้นะลูกนะสำหรับชั้นป หนึ่ง กิจกรรมที่หนึ่งของชั้นป หนึ่ง คือท่องกลอนร้องเพลงนั่นเองนะจ๊ะอย่าลืมทำส่งด้วยนะครับ กิจกรรมที่สองก็คือร้องเพลงข้ามถนน นะครับ กิจกรรมที่สามเต้นประกอบเพลงข้ามถนน และกิจกรรมที่สี่คือร้องเพลงชาติไทยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทำกิจกรรมต่างๆ ส่งครูให้ลูกๆตั้งใจฝึกซ้อมนะครับ และให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งมาให้คุณครูก๊อตตรวจให้คะแนนด้วยนะจ๊ะ พบกันใหม่นะครับในคลิป วิดีโอหน้านะครับ ในกิจกรรมการเรียนการสอนสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้คุณครูก๊อตนะครับ และคุณครูนักศึกษาลาพวกเราไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับ